เอ้ยพี่รู้ละ ไม่ต้องเอาตะข่ายก็ได้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องวราภรณ์ชวนชมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะวราภรณ์
อีกแล้ว
มาที่ทุ่งนา นะคะ ก็เป็นทุ่งนาของวราภรณ์เองนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับวราภรณ์ด้วยนะคะ
ปูตัวเล็ก เราจะเอาปูไปเลี้ยงกันเถอะ
ตอนนี้เรามียอดยอดกดไลค์เอ้ยกด subscribe เท่าไหร่แล้วนะคะน้องเข้ม
ถึงพันใช่ไหม
ยังไม่ถึง <laughs> ตอนนี้มียอดกด subscribe อยู่ที่ หกร้อยสิบสี่ นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ฝากกดติดตามที่ได้กดติดตามวราภรณ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ใกล้จะถึงล้าน subscriber แล้วลูก
เดี๋ยวพี่เตรียมตัวรองไว้
อีกเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้า
เตรียมตัวรองไว้ เดี๋ยวตัวมันหลุดออกมา
<laughs> ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรนะคะ วันนี้เรา
มันเยอะมากอะปูอะ
มาเอา
อย่างนี้ก็เจียมละสิ
มาภาษาไทยไว้จังไหนคือลูก มารื้อผักตบชวาขึ้นจากบ่อนะคะ ที่มองไปเนี่ยก็คือเนี่ยค่ะ ถามว่าใครเอามาลงค่ะ นะคะ ก็จะเป็น ผู้ชายคนนี้ค่ะ นั่นค่ะ ผู้ชายเสื้อแดงตาคองของเรานั่นเองนะคะ ที่กำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ
ใช้ใช้ตรงนี้
นะคะ เอามาลงแล้วนะคะ เอามาลงแล้วยังไงคะ เอามาลงแล้วทีนี้มันหลาย มันหลายก็ต้องมาเอาขึ้น
หิม
นี่คือพนักงานนะคะ นี่คือพนักงานค่ะ เอามาลงนะคะ เอามาลงในหน่อยก็ดีนะคะ ช่วยปรับสภาพ เข้ม
อะ
ช่วยปรับสภาพของน้ำนะคะ ช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำ เป็นที่อยู่อาศัยของปลาเล็กปลาน้อยนะคะ แล้วก็เป็นอาหารของสัตว์บางชนิดด้วยนะคะ แต่ทีนี้ พอมันเยอะเป็นยังไงคะ
น้ำเราเสีย
ใช่ มันเยอะน้ำก็จะเริ่มเสียนะคะ เพราะว่าบ่อของเราเป็นบ่อแบบปิดนะคะ เอ่อ เราจะเปิดน้ำมา ใส่นะคะให้เต็มบ่อก็ต่อเมื่อนะคะ
ดูพี่เหลือมที่เกาะ
ทางราชการหน่วยงานราชการนะคะ
มันอยู่ตรงนั้นอะ
คลองเก็บน้ำห้วยสัมภาษณ์ของเราได้ปล่อยน้ำมาให้เรา
เทียบ
แล้วเราก็จะเติมน้ำให้เต็มบ่อนะคะ
นะนะ
ที่เห็นอยู่ตรงนั้นนะคะก็คือ
เห็นไหมน่ะเกาะอยู่ตรงเนี้ย
เราก็จะปล่อยน้ำเข้าทุ่งนาอีกทีหนึ่งนะคะ ถามว่าจะเอามันขึ้นเอายังไงใช่ไหมคะ ก็ต้องลงไปในบ่อนะคะ แล้วก็รื้อ ขึ้นนะคะ แล้วก็รื้อขึ้นมานะคะ รื้อขึ้นมาแล้วไปไว้ไหนนะคะ ก็วางไว้บนบกนะคะ ไม่ต้องทำอะไร วางไว้อย่างเงี้ยแหละค่ะ เดี๋ยวก็จะตายไปตามกาลเวลาเองนะคะ เมื่อขาดน้ำเธอก็จะขาดใจแล้วก็ตายแล้วก็แห้งเป็นปุ๋ยไปนะคะ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นโอ้แต่ว่าก็อาจจะเห็นผักตบชวานะคะในคลองที่กรุงเทพนะคะ ที่หน่วยงานเทศบาลนะคะ เพิ่นไปเอาขึ้นก็เหตุผลเดียวกันนี่แหละค่ะก็คือเยอะไปก็ ถ้าเป็นเส้นทางจราจรก็คือขวางเส้นทางจราจรทางทางเรือนะคะแต่ของเรานี่ก็คือต้องต้องเอาออกนะคะมีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าถ้าเยอะไปเนี่ยก็จะทำให้บ่อเราเสียนะคะน้ำเสีย นะคะ ขึ้นมาอย่างนี้ นะคะลักษณะของผักตบชวา ผักอีจอก ผักตบผักอีจอก
มีกี่ตัววะ
แบบต้นใหญ่ๆก็มีอยู่ตรงโน้นมุมโน้นป้าดอันนั้นจะเอาขึ้นยังไงคะท่านผู้ชม ส่วนลูกเราก็ขยันมากเลยนะคะบอกให้ต้อนผักตบมานะคะ บอกให้ต้อนผักขึ้นมาลูกเข้ากับขยันนะคะ เนี่ยค่ะก็เล่นนะคะหาปลาค่ะโอเคได้อะไรบ้างคะลูก
ได้ปลาซิว
ได้ปลาซิว
แล้วก็ปลาปลาช่อนเล็ก ปลาช่อนเล็กแล้วก็ปูอีกพันตัว
ปลา ปุย <laughs> อันนั้นอะไรคะกระชังอะไรคะน้องเข้ม
มันปูเยอะ กระสังหอย
กระชังหอย หอยเชอรี่
เนียน
นี่เราก็เลี้ยงหอยกินเองด้วยนะคะโอเค
นี่ไงแม่ปูเยอะมาก
ไหนคะมีปลาหรือเปล่าคะ
มี แต่แม่อาจจะมองไม่เห็นนี่ไงแม่ปูปูปู
โอ้โอเค
ลงไปในน้ำลงไปในน้ำเดี๋ยวนี้
เห็นละ ช่วงนี้เด็กๆก็โรงเรียนนะคะตามมาตรการก็คือปิดนะคะโควิดนะคะ นอกจากจะเรียนออนไลน์ที่บ้านแล้วเนี่ยก็คือก็
เราเอาไปให้ปูกินไหมปู
ลูกก็จะเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะแล้วก็มีเวลาว่างลูกก็จะมาช่วย
ยังมีปูอีกอ่ะพันตัว
คุณตาคุณยายที่ทุ่งนานะคะเล็กๆน้อยๆนอกจากงานหลัก
ในนั้นอ่ะ
คือการเล่นเกม อาร์ โอ วี ของลูกแล้วนะคะ ก็จะมีงานมาช่วยทุ่งนานิดหน่อย <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นผลงานบางส่วนนะคะที่เรานำขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะหลายเติบนะคะ บ้านเราเรียกหลายเติบนะคะนั่นค่ะต้นตอของผักอีจอกของเราที่มันเต็มบ่อนั่นค่ะเดินมา พอสิหามาใส่กันนะ หามาเราเต็มสาจ้าวันนี้นี่ เดือดร้อนค่ะตอนนี้เดือดร้อน นะคะ
ปลาไม่กิน
ปลาไม่กินค่ะแถมงามมากนะคะ อันนั้นคือถั่วดินที่ปลูกไว้ถั่วดินปลูกไว้ก็ยังบ่งามเท่าผักอีจอก
เอาขึ้นมาให้หยังมัน
<laughs> พักก่อนพักก่อนตาเดี๋ยวจะไปลุยตรงนั้นตรงใหญ่ๆ
นี่อะไรนี่
ปู ปูกับปลาซิวแล้วก็มีปลาช่อนเล็กด้วย
ปูนี่
<laughs>
เขาเรียกว่าปลาลูกคอก
เหรอ
ปลาช่อนเล็ก
โอ้
อ่ะ
ย
ไม่
ทำได้ไหมคะลูกทำได้ไหมคะ ปุ๊บปุ๊บ ขึ้นไปแล้วนะคะตอนนี้น้องอาจจะดูเซ็กซี่นิดนึงก็เลยเราจะไม่ถ่ายน้องเข้มนะคะ
เอาเปิดดูจูจูมัน
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามวราพรด้วยนะคะ อันนี้ไม่มีอะไรแค่นำเสนอกิจกรรมวันเสาร์วันหยุดเสาร์อาทิตย์ของเรานะคะ
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
บาดนีย้อนกว่านี้